สวัสดีค่ะ เด็กๆที่น่ารักทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ห้องเรียนครูเล็กค่ะ เรายังอยู่ในหน่วยของปริมาตรน้ำนะคะเด็กๆ มาดูกันค่ะว่าวันนี้เราจะเรียนรู้เรื่องอะไร เรื่องที่เราจะเรียนรู้ในวันนี้นะคะ นั่นก็คือการเปรียบเทียบน้ำหนักของสิ่งต่างๆค่ะเด็กๆ เด็กๆมาดูค่ะ ภาพแรกเป็นตาชั่งสองแขนนะคะ ลักษณะของเขาก็จะมีจานอยู่2ใบนะคะ ถ้าฝั่งไหนที่หนัก จานอีกฝั่งก็จะหย่อนลงนะคะ ถ้าฝั่งไหนที่เบากว่า จานอีกฝั่งก็จะชูขึ้นนะคะ เด็กๆมาดูภาพกันค่ะ ระหว่างแอปเปิ้ลและก็ส้ม อันไหนหนักกว่ากันคะ ใช่แล้วค่ะ นั่นก็คือแอปเปิ้ลนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเรามาดูข้อต่อไปกันนะคะ ข้อต่อไปมีแอปเปิ้ลและก็กล้วย อันไหนคะที่หนักกว่ากัน เก่งมากๆเลย นั่นก็คือแอปเปิ้ลนั่นเอง ต่อมาค่ะ มีแตงโมและก็กีวี อันไหนคะที่มีน้ำหนักมากกว่ากัน ใช่แล้ว นั่นก็คือแตงโมนั่นเอง ต่อไปค่ะ เป็นตาชั่งแบบสปริงนะคะเด็กๆ ตาชั่งแบบสปริงก็จะมีเข็มนะ คล้ายๆเข็มนาฬิกา ชี้ไปยังตัวเลขต่างๆ เวลาที่เราชั่งน้ำหนักนั่นเองนะคะ เด็กๆมาดูภาพแรก ปลานะคะ มีน้ำหนักอยู่ 4 กิโล เพราะเข็มเขาชี้ไปที่เลข 4 เนาะ ส่วนกุ้งนะคะ มีน้ำหนักอยู่ 2 กิโล เพราะเข็มเขาชี้ไปที่เลข 2 นะคะ แล้วระหว่างปลากับกุ้งอันไหนคะที่หนักกว่ากัน เก่งมากๆเลย นั่นก็คือปลานั่นเองค่ะ เด็กๆลองมาทำข้อถัดมาเลยนะ มีไก่อยู่ 3 กิโล และก็มันเทศอยู่ 4 กิโล ดูซิอันไหนที่เยอะกว่ากัน ใช่แล้ว นั่นก็คือมันเทศนั่นเองนะคะ ข้อสุดท้ายของวันนี้ ระหว่างองุ่นและก็ลำไย เด็กๆดูซิว่าอันไหนที่มีขนาดหนักกว่ากัน เก่งมากๆเลยค่ะ นั่นก็คือลำไยนั่นเอง เราเรียนรู้การหนักเบาไปแล้ว ต่อไปมาดูการบ้านกันค่ะ การบ้านของวันนี้นะคะมีทั้งหมด 2 ข้อนะคะเด็กๆ การบ้านวันนี้ให้เด็กๆสังเกตภาพระหว่างองุ่นและก็แอปเปิ้ล ให้เด็กๆลองทายดูซิว่าอะไรที่มีน้ำหนักเยอะกว่ากันค่ะ ข้อที่ 2 เหมือนกันเลยแต่เป็นตาชั่งคนละแบบเนาะ ให้เด็กๆสังเกตภาพระหว่างปลากับไก่ อะไรที่มีน้ำหนักเยอะกว่ากันนะคะ เด็กๆอย่าลืมอัดคลิปคำตอบส่งมายังไลน์กลุ่มห้องเรียนของเรานะคะ สำหรับวันนี้ครูเล็กต้องขอตัวลาเด็กๆไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ